สวัสดีค่ะ DJ Recommend Music วันนี้นะคะ อยู่กับ DJ จ๊ะโอ๋กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเพลงใหม่ล่าสุด เพลงนำใหม่ แต่ว่าศิลปินเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ กับน้อง Zom Marie ตอนนี้นะคะน้อง Zom Marie เนี่ยเขาได้ออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับชื่อเพลงว่า รู้ได้แล้วมั้ย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกแล้วก็แบบสบายๆน่ารักน่ารักปกติเนี่ยเราอาจจะติดภาพแล้วว่าเอ๊ะ Zom Marie มาทีไรเพลงมันจะต้องเศร้าคุณขามันจะต้องแบบเหงา มันจะต้องเจ็บปวด ครั้งนี้แนวใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เพลงนี้นะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวที่เหมือนแบบเราแอบชอบใครสักคนน่ะแต่แบบทำไมยังไม่รู้สักที รู้ได้แล้วไหมยังไง แล้วความสัมพันธ์มันจะดำเนินต่อยังไงอะไรแบบนี้นะคะก็ตอนที่ปล่อยเพลงมาวันแรก ขึ้น Twitter นะคะขึ้น trending Twitter กันด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าฮอตมากๆเลยนะคะรับรองค่ะว่าผลงานที่ออกมาจาก Zom Marie เนี่ยไม่มีผิดหวังกันแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะก็สามารถขอกันเข้ามาได้ทุกช่วง DJ เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวดนตรีสีสัน 98.75 MHz ของเราจัดให้จ้า